สวัสดีครับ เดี๋ยวจะอธิบายวิธีประกอบคลัตช์ประกอบจานคลัตช์แผ่นคลัตช์ให้เข้าที่แล้วทำอย่างไรให้ปลายเกียร์ตรงนี้เนี่ยปลายเกียร์ที่จะเสียบเข้าไปเนี่ยที่จะเสียบเข้าไปข้างในเนี่ย มันจะเสียบเข้าไปข้างในแบบนี้ เนี่ยดูตัวอย่างเนี่ยทำอย่างไรให้เนี่ยทำอย่างไรให้รูตรงนี้มันจะตรงกันเนี่ยมันจะตรงกันกับแผ่นคลัตช์ที่อยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมนี่รูปนี้มันจะต้องเข้ากันแบบนี้เนี่ยถ้าแผ่นคลัตช์รูตรงนี้มันอยู่ไม่ตรงมันจะชนเนี่ยจะชนกันแบบนี้มันจะชนแล้วมันจะไม่เข้าเราต้องขยับเนี่ยขยับแผ่นคลัตช์เนี่ยขยับหาศูนย์ขยับหาศูนย์กลางเนี่ยขยับแผ่นนี้แผ่นคลัตช์ที่เห็นเนี่ยดูเป็นตัวอย่างเนี่ยขยับยังไงให้มันอยู่ตรงกลางเราก็ต้องใช้วิธีเคาะเนี่ยดูนะครับอันนี้ผมเสียบอันนี้เข้าไปเสียบเหล็กนำเหล็กอะไรก็ได้ที่มันแข็งแรงพอเสียบนำแล้วเราก็เคาะให้มันขยับไปทางซ้ายทางขวาบนซ้ายขวาหน้าเนี่ยขยับให้มันไปให้มันได้ศูนย์เนี่ยเคาะเคาะเคาะซ้ายขวาทีนี้เราก็ใช้วิธีเอามือล้วงเนี่ยล้วงเข้าไปตรงจะมีช่องเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นมันจะมีช่องให้เราเอามือล้วงเข้าไปในรูที่ผมเสียบไปเมื่อกี้มีสามรูสามรูแบ่งกันเป็นสามรูเนี่ยรูเสียบมือเราเนี่ยเสียบเข้าไปมีสามจุดแต่ละจุดให้มันห่างเท่ากันในขณะที่เราขยับเพื่อให้มันขยับเนี่ยในขณะที่เราใช้เหล็กเนี่ยเคาะเคาะเพื่อให้มันขยับซ้ายขวาหน้าหลังเอามือล้วงจับเข้าไปจะเห็นว่ามันอยู่ตรงเนี่ยจะเห็นว่ามันอยู่รอบมันอยู่ได้ศูนย์จะมีจุดให้เสียบมือเข้าไปสามจุดเมื่อเรา เคาะ เคาะไปเคาะมาให้มันอยู่ เนี่ย เอามือเสียบเข้าไปจนแน่ใจแล้วว่ามันสามจุดนี้มันเท่ากัน เท่ากันหมด เนี่ย สามจุดนี้เท่ากันหมด ก็คือเมื่อเสร็จครบหมดแล้วเราก็ขันแน่น ขันน็อตแน่น เนี่ย น็อตตัวนี้ขันแน่นเข้าไป เนี่ย น็อตตัวนี้ขันแน่นเข้าไปทุกตัวรอบ ก็เป็นอันว่าเสร็จจบ พอเสร็จแล้วเราก็สามารถขยับตัวนี้เข้าไปได้ เนี่ย ขยับรถ ขยับทั้งตัวรถเลยนี่ ชุดหน้าชุดหลังขยับเข้าหากันได้เลย เนี่ย ขยับเข้าหากันเลย แล้วไอ้แกนตัวนี้มันจะเข้ากับ เนี่ย เข้ากับจานแผ่นคลัตช์เนี่ย มันจะเข้ากัน เนี่ย มันจะเข้ากันแบบนี้ เนี่ย เข้ากันแบบนี้ ดูนะครับ เห็นหรือยัง มันเข้ากันไปแล้ว เนี่ย มันจะเข้ากันไปแบบนี้ นี่มันจะอยู่แบบนี้ ในขณะที่เราเหยียบคลัตช์ ไอ้แผ่นคลัตช์มันจะว่าง มันจะหมุน หมุนไปแบบนี้เลย พอเราปล่อยคลัตช์ปั๊บ มันจะจับเนี่ย มันจะจับแน่น ให้มันเป็นแผ่นเดียวกันแล้วรถมันก็วิ่งไปได้ เสร็จแล้วทีนี้ก็รอขั้นตอนต่อไป